ครบกำหนดสามวันแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววเลย เดี๋ยวถ้าเข้ามานะได้เห็นดีกันแน่ อยากจะลองดีกับพระประยูร
ฮัลโหลหนึ่งสอง
เราจัดให้ เฝ้าหน้าบ้านเลย ดูซิจะมาไหม
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นนายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนา
เสียงหน่อยจ้า
ฝันไปว่าพบผู้ชายยอดดี
เสีย ง เฮ้ย
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี
เออ
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนและส่งให้ดีซี เสียบหูไปตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที
เฮ้ย
ตกใจตื่นมาเสียนี่ แหม เสียดายจังเฮ้ย กำลังดี อุ๊ย นึกว่าปอบมา กลัว บทอะไรอ่ะ
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
เฮ้ย
ที่ทบทวนนะ
เสียงหน่อยเสียงแล้ว
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
เฮ้ย
กะตีกะติกอนารักหน้าตี
ฟางเชียวนะ
นี่มาอ่อต่อต่อ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดดูว่างๆจะถูกรวนลามจะทำไงดี
เฮ้ย
ความคิดก็หยุดลงปั๊บอนุกหนับ
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรแวบๆวะ
หนุกหนับก็จับเขาตี ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจัง เฮ้อ เสียดายจัง
เพื่อนสาวโซโล่เลยค่ะ
ใครกันเลย
โซโซโล่โซโล่หวาย
โจ
ตายแล้ววะ
โอ้นี่เอวมนุษย์เหรอเนี่ย
ว้าวโอ้โห
เฮ้ย
ว้าว
ไม่ธรรมดา เฮ้
เฮ้ย
ย
ไม่ใช่ไก่ทองไม่ใช่ไก่ทอง
เออ ใจเย็น
หืม
แป๊บเดียวเป็นไก่ทองไปแล้ว
อีนั่น อีนั่นปาดสะเซียนเกลี้ยงไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
สวยมากเลย
ไอ้หนู นี่เป็นใครมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะคุณป๋า
สวัสดีค่ะเฮีย
หยุด ส้มหยุด ส้มหยุด
อ้าว
อะไรอ่ะ
แม่
บ่อยส้มหยุด
แม่มาเองเหรอเนี่ย
บ่อยส้มหยุดส้มก็หยุด
ส้มหยุดด้วย
ก็เลยลองของไง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ไปซื้อปลามา
ไปซื้อปลาที่ตลาดมา
ปล่อยลงสระบอกปลาหยุดไปหยุดไปหยุด
แล้วเป็นไงอะ
มันก็ไหว้ต่อแม่ก็โมโหสิ
โมโหแล้วเป็นไง
ก็บอกประยุทธ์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 ไม่หยุด ประยุทธ์เป็นต่อไหม
ไม่ใช่บอกว่า
ไม่ใช่
ปลาค่ะปลา
วันนี้เล่นได้ไกลทหาร
ไกลเลยคือไอ้ค่ายที่ตรงนี้เอง
ไม่เป็นไรหรอกหลับหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ยเป็นใครกันเนี่ยฮะ
หนูเป็นเพื่อนบุษบาบุษบงค่ะคุณพ่อ
ชื่ออะไรลูก
หนูชื่ออแมนด้าค่ะ
อแมนด้า
เพิ่งได้รับรางวัลมาหมาดๆเลย
รางวัลอะไรลูก
Miss You Miss You อแมนด้าค่ะ
Miss You ที่แปลว่าคิดถึงหรือเปล่า
ไม่ใช่ Miss Universe
มึงว่าใครนักหนาเนี่ย อันนี้อแมนด้าเหรอ
แมนด้าค่ะ
อีหนูแล้วหนูชื่ออะไรลูก
หนูวีนาค่ะ และที่สองแพ้มัน
ได้ที่สองเหรอ
ใช่
หนู
หนู พรฟ้าค่ะ
โอ้โหมาเป็นมาเป็นค่ายเลย
ลืมแล้วออก
ตรงชื่อไม่ขำขำตรงขนจักรแล
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เชอเอมกับพ่อ
อ้าวแล้วทำไมไม่มารวมกลุ่มกับเขาล่ะเชเอม
หนูโดนตัดออก
เรื่องอะไรอ่ะ
มันหาว่าหนูโกง
เออ
หาว่าหนูสวยกว่าตัดหนูออก
อะไรนะ อะไรดอกๆนะ
ไม่อยากจะมอง
ก็มึงก็มึงไม่โกนขนนะแข้งมึงก็โดนตัดออกอีโง่
มันบีบหนูออกกับพ่อมันบีบหนู
ใครบีบมึง
เห็นหนูสวยกว่าบีบหนู
บีบหนู
อืมไม่เชื่อพ่อดูสิบวมอยู่เลยค่ะเฮ้ย
เฮ้ย คนละบีบนี้ต้องมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เอามาแสดงความยินดีกับบุษบาสบงวันเกิดไงคะ
เอ้าวันนี้วันเกิดลูกสาวพ่อเหรอเนี่ย
เอาคุณพ่อลืมไปอยู่ไหนพ่ออยู่ไหนคะ
เอาแต่ห้องอยู่นี่ประตูซ้ายมือสีชมพูเนี่ยห้อง
ซ้ายมือสีชมพู
บุษบาบุษบงรีบไปพ่อมีธุระ
ขอบคุณค่ะ ไปสิคะอยู่ทำไมล่ะ
พ่อกำลังรอเจอกับเพทะ
ไปเลย
เพทายไพฑูรย์เฮ้ยนี่มันเพทายไพฑูรย์นี่หว่า
เอาแล้วนึกขึ้นได้ครับ
กูออกแล้วนี่ไงเฮ้ยหยุดนี่นะเพทายไพฑูรย์
เจ้าของรถทะเบียนหนึ่งนะครับกไก่นหนูแปด สองสามนครสวรรค์ แล้วก็สามศูนย์หกพิจิตรหนึ่งเจ็ดแปดสาม
นี่น้อง
ช่วยขยับรถด้วยครับ
พี่น่ะแปลกใจจังเลยนะว่าทำไมคุณพ่อน่ะถึงต้องห้ามเราน่ะไม่ให้มีความรักด้วยก็ไม่รู้ ก็นั่นน่ะสิจ๊ะ
มาแล้วครับเฮ้ย
ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ ความรักเราจะสมหวังหรือเปล่าจ๊ะพี่บุษบา
เพื่อนเพื่อนขาอย่าให้เดินคนเดียวกลัวตัวเองค่ะมาเร็วมานี่เลยมานี่
ก็ใช่ ดูสิคุณพ่อนะคุณพ่อทำไมใจร้ายแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแก
ฮะ
เดี๋ยวแก
อะไร
เรามากันสี่คนไม่ใช่หรอ
สี่เอาไปไหนคนคะ
ว้าย
อุ้ย ตุยปอบ
ตายแล้ว นี่ใครเนี่ย ลงมาจากเขาไหนยะแม่คุณ ตายแล้ว โอ้โห
วันนี้
นี่
จะมาสิงเขาเหรอ
เดี๋ยวใช่เพื่อนน้องหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่จ้ะ นี่หล่อนเป็นใครเนี่ยฮะ ดูสิแต่ละโอ้โหดูแต่ละคนที่แต่งเนื้อแต่งตัว
วันเนี้ย น้ำเพชรก็น้ำเพชรเถอะ
นี่ หล่อนเป็นใครจ๊ะฉันไม่เคยมีเพื่อนรูปร่างแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ ดูแล
ทำไมมองอะไรไม่ทราบฮะ
ไม่เคยมีเพื่อนรูปร่างแบบนี้
ทำไม <laughs> นี่ มองแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
ไม่มีอะไรค่ะคือว่า
เป็นใครเนี่ย
ใช่บุษบาบุษบงป่ะ
ใช่ใช่บุษบา
ฉันบุษบงจ้ะ ทำไม
สารรูป เสด็จพี่เพทายไพฑูรย์มาติดได้ยังไงเนี่ยไม่มีอะไรที่ ที่แบบมันยั่วยวนใจเลยอะ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะเป็นใคร
เอ้า จะขอแนะนำตัวในนามว่า กูชื่ออะไรอะ
เอ้า
อแมนดาเป็นเมียของพี่เพทายลืมชื่อตัวเองอะ
โอ้โห
ฉันวีนาเป็นเมียพี่ไพฑูรย์
เฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
ฉัน พรฟ้าเมียใครก็ได้ฉันล้านค่ะ
อุ้ยมึงนี่เนาะ
ฟ้าจะกล้าส่งลงมาเกิดนะดูแต่งเนื้อแต่งตัว
หนู
เอาอีตัวไปไหนอะ
หนูชื่อเอมค่ะ เอมอะไร
รูปร่างเหมือนชะอมแหม
จะเอาหนูไปชุบไข่อีกแล้ว
นี่ทุเรศจริงๆเลย
เออเฮ้ยยายหนูเฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วยไปเร็วเฮ้ยโยนโยนโยนกล้วยเอารับปุ๊บปุ๊บ เป็นไงเนี่ยหยุด
กูอยู่บนเขาหน่อดีๆก็จ้องมาถ่ายรูปกู
ไม่งั้นเดี๋ยวอยู่ไม่ได้
จ้องแต่จะตรวจสอบกูอยู่นั่นแหละ
มึงมึงตัวอะไรอ่ะ
กูไม่ออกง่ายๆหรอกถ้าหลวงพ่อไม่ตีระฆังอ่ะ
นี่
เวน
นี่
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเจ้าพี่เพคายไพฑูรย์เขาจะมีรสนิยมแบบนี้ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลย
จับนมจับนมเขาอะ
ทุเรศ นี่
นี่เธอ เธอฟังให้ดีนะ
ดัดจริต ทำไม
ถ้าเกิดเธอไม่ยุ่งกับไม่เลิกยุ่งกับผัวของเขาทั้งสองนะวันนี้มีตบแน่
ตบเลย
ตอบก็ตอบสินึกว่าฉันจะกลัวไง
ปีพาด เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยว่าจริงหรือยะไม่ลอยว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
ทำไม
ว่าจริงหรือยะไม่ลอยว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
เดินเหมือนเลย
เอาเลยจ้า
หุ่นอย่างนี้คงไม่มีใครที่จะสนใจเอาไปทำพัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูสิ
เอ้ยเอ้ย ปากดีจริงนะอีแบะอย่ามาจอแจ๊ะเดี๋ยวด่าประจาน
เล่
ปากดีจริงนะอีแบะอย่ามาจอแจ๊ะเดี๋ยวด่าประจานสำหรับเพทายบอกไว้ในหล่อน
ว่าใคร ทำไมเมื่อคืนยังนอน
กัน
เออเออเออมานี่
ไปเร็ว
เออเออ หน้าตอบ
อะไร
หน้าแก่
อุ้ย
ดูสารแน่จริงนะ
ฉันสวย
คุณนายนางหน้าตอบ หน้าแก่มาสารแน่จริงนะ
เขาว่าเพื่อน
คุณนายหน้าก็แก่ไม่มีสกุล โถไม่คุณ หน้าเหมือนคุณยาย
เอ้ยเออเออเออ
อีเหลาอย่าไปยอม
เออ
อีเหลาสู้มัน สู้มัน
อย่าได้เดี๋ยวร้องก่อน
สู้เขา
เออเออเออ
เออ
เออ
อีฟันยันอีขาลีบ
ไม่
มาทำมุกมิบเห็นแล้วนึกมัน
อย่าไปยอม
อีฟันยันขาลีบมาทำมุกมิบเห็นแล้วนึกมันมาทำสำออยลอยหน้าพูดจาเชื่องช้าแล้วมึงจะด่าไงทัน
เอ้ยเออเออเออ
เอ้ยเออเออเอ้ยพรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อก
เบาหนูเบา
โย
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสักสองสามอันเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ให้น้ำท่วมหัวหีไม่ทัน
ไอ้เออเออ ไอ้เออเออ ถ้าปากดีกันไม่ออกจะฉีดด้วยก๊อกหรือดอกอัญชันถ้าปากดีกันไม่ออกจะฉีดด้วยก๊อกหรือดอกอัญชันจะจับมึงยืนกลางแดดเอาไฟลนให้มึงหายคัน
เออเออ เออเออเออ
หน้างอเหมือนจะหวัก
สุดยอด
หน้าหักเหมือน
ขนาดคุณ
หน้างอเหมือนจะหวัก
อีหลวยสู้มัน
อีหลวยไหน
อย่ามาพูดบ่อยๆแต่พวกอีลอยหัวใจ
ไอ้
เสียงเดียวกันเลย
อีอ้วนอีเบาหวาน
นั่นแหละ
อีอ้วนอีเบาหวาน ร้องอะไรเนี่ย
อีบ้ากูด่าตา
เจ้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ออกต้องมีตบต้องตบก่อนต้องตบได้เลยได้เลยอยากตบใช่ไหมอยากตบใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ลงโทษนี่
ไม่ต้องเลย
อ้าวเฮ้ ผลสุดท้ายความจริงก็หนี
ทำไมทำไม
ไม่พ้น
ไม่
นี่ปลง
เฮ้ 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 เฮ้ยไป เฮ้ย
ตายแล้ว
ใจเย็นๆไม่เห็นว่าใครเป็นใครอะ
เดี๋ยว เจ้าพี่
แหมมึงมึงโหดมากเลยนะ
อะไรกันได้ไหมคะทำไมแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเล่นอะไรกัน
เอ้า
เป็นเด็กๆไม่ได้
โอ้ยจับได้ไม่บอกนี่เอาเอาทีนะพี่พี่มีเวลาอธิบายไม่ได้นะตอนเนี้ยพี่ต้องรีบก่อนเอาแหวนต้นตระกูลมาทุกคนเลยเอามา
เฮ้ยไทยไว้ทุน
เฮ้ย
เดี๋ยว
พระประยุน
ปลอมด้วยปลอมตัวเข้ามาแบบนี้
เอ้าทำไมอ่ะท่านบอกว่าหาวิธีเข้าบ้านเองหาวิธีมาแหวนให้ได้ก็ใช้วิธีปลอมตัวเข้ามาแล้วก็ได้แหวนแล้วผิดตรงไหนเนี่ย
เอ้าอีหนูแล้วไปให้เขาทำไมล่ะลูก
เขาขอค่ะคุณพ่อ
ปัดโทษนี่ปลอมด้วยปลอมตัวเข้ามาแบบนี้ถ้างั้นกฎกติกาถือว่าเป็นโมฆะ
เฮ้ย
อีหนู
ลบลบก่อนไปก่อน วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
อีหนูเฮ้ย
วิ่งวิ่งก่อน
slow motion
โอ้โห วิ่งแล้ววิ่ง
มึงนี่อนุสาวรีย์ดอยตุงเลยเนี่ย ตัวดีเลยมึงตาย ที่บ้านกูมีลิฟต์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เป็นไทยไทยคุณ